นี่คือพระพุทธรูปทองคำวัดไตรมิตร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้หน้าตักกว้าง สามเมตรสิบเซนติเมตร สูงจากฐานถึงยอดพระเกศมาลา สามเมตรเก้าสิบสี่เซนติเมตร ถอดออกได้เป็น เก้า ชิ้น มีความบริสุทธิ์ของเนื้อทองจากฐานขององค์พระ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยขึ้นไปถึงพระพักตร์มีความบริสุทธิ์ของทอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนยอดเป็นทองคำเนื้อแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีน้ำหนักทองคำเฉพาะส่วนยอดพระเกศมาลา สี่สิบห้ากิโลกรัม และเมื่อรวมน้ำหนักทองคำทั้งองค์พระได้ทั้งหมด ห้า ตันครึ่ง หรือ ห้าพันห้าร้อย กิโลกรัมค่ะ Guinness Book ได้บันทึกไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และตีราคาไว้ ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ในปีนั้น เดิมพระพุทธรูปองค์นี้ประดิษฐานอยู่ที่พระวิหารหลวงวัดมหาธาตุกรุงสุโขทัย แต่แล้วก็หายสาบสูญไป เพราะมีผู้เอาปูนปั้นหุ้มไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าศึกมาทำลาย หรือเอาไฟสำรอกทองไปได้ มีการอัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่วัดพระยาไกร ต่อมาชื่อวัดโชตินาราม ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามค่ะ จนถึงรัชกาลที่ห้า ย่านบางคอแหลมริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นทำเลที่บริษัทฝรั่งเข้ามาเช่าทำท่าเรือกันมาก วัดพระยาไกรก็เลยถูกบุกรุกแคบลงทุกทีจนกลายเป็นวัดร้างทางคณะสงฆ์จึงมีบัญชาให้เชิญพระพุทธรูปขนาดใหญ่สององค์ ไปประดิษฐานที่วัดไผ่เงิน ต่อมาชื่อวัดไผ่เงินโชตนาราม และวัดสามจีน ต่อมาชื่อวัดไตรมิตรวิทยาราม วัดละหนึ่งองค์ ในเวลานั้นวัดไตรมิตรเองก็ยังไม่มีสถานที่เหมาะสม จึงสร้างแค่เพิงสังกะสีกันแดดกันฝน ให้อยู่ข้างพระเจดีย์หน้าโบสถ์ โดยยังไม่รู้เลยว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำจนในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีการเตรียมงานฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย วัดไตรมิตรเกิดความสงสารพระพุทธรูปที่ไม่มีใครเหลียวแล จึงสร้างวิหารให้เป็นที่ประดิษฐาน แต่ขณะที่ขนย้ายเข้าวิหารในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นั้น เชือกที่สอดใต้องค์พระขึ้นเกี่ยวกับกว้านยก ทานน้ำหนักไม่ได้เกิดขาด ทำให้องค์พระหล่นลงกระแทกพื้นคอนกรีต ปูนที่พอกกระเทาะออก เห็นเนื้อในเป็นทองคำสุกปลั่ง จึงจัดการกระเทาะออกทั้งองค์ พบว่าไม่มีรอยบุบสลาย แต่ก็เก็บเป็นความลับไว้ จนมาเป็นข่าวเกรียวกราวในปลายปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ จากการตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญเป็นที่ยอมรับกันว่า พระพุทธรูปทองคำองค์นี้งดงามอย่างหาที่ติมิได้ พุทธลักษณะสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงสุโขทัย แม้จะไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้าง แต่ก็มีบางท่านสันนิษฐานกันว่า น่าจะเป็นพ่อขุนรามคำแหงมหาราชหรือไม่ เพราะเป็นยุครุ่งเรืองที่สุดของกรุงสุโขทัย และโปรดให้สร้างพิหารหลวงขึ้นกลางกรุงสุโขทัย เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญต่างๆดังมีหลักฐานในหลักศิลาจารึกว่า กลางกรุงสุโขทัยนี้มีพิหาร มีพระพุทธรูปทอง มีพระอัฏฐารส มีพระพุทธรูป มีพระพุทธรูปอันใหญ่ มีพระพุทธรูปอันงาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานนามพระพุทธรูปทองคำวัดไตรมิตรนี้ว่า พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร ต่อมาวัดไตรมิตรวิทยารามได้จัดสร้างมหามณฑปขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ประชาคมนักธุรกิจเขตสัมพันธวงศ์ และชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีน เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี และเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรจนถึงทุกวันนี้